Every day กูทำแต่เพลงอยู่ในblock When I'm slide ออกไปล่า like a Fox อยู่เป็นทีมอยู่กับพี่อยู่กับน้อง She want ride on my dick but I'm ride with the cross จากเมื่อก่อนที่พวกกู dance on the floor เธอไม่เห็นค่า but now she dance on the door ควยกูโคตรจะหวานอยากรับประทานอยากจะลองกูเอาชื่อขึ้นบน stage แต่มึงแดนอยากจะฟอร์มตอนนี้เสื้อกูคลีนจากที่เมื่อก่อนสกปรกตอนกูยืนบนเวที she shawty ตูดกระดก ตอนกู outside ออกไป ride เต็มคันรถเห็นเธออมแบบไม่คายกูเลยจับขาซ้ายเธอแล้วง้างออก Smoke เป็นกิจวัตรคนเขาทักให้ไปล้างปอดเติมกันแบบไม่พักเพื่อนกูจัดไปอีกสามดอกจัดเธอท่าหมาแล้วให้ลงไปข้างล่างต่ออยู่กับผมเธอไม่ต้องกลัวผมไม่ลงเธอไปฆ่าหรอกอยากให้ you know I'm say ถ้าเกิดว่าหิวเธอไม่ต้องห่วงจะพาไป M K ผมอยากจะสานสัมพันธ์กันไปไม่ใช่แค่ friend day ถ้าคนของเธอมารู้เข้าเราอาจจะเกม เอ้ แต่ผมไม่กลัวหรอกอยู่ในห้องมีแต่ควันถ้าอยากจะทัวร์หมอกกู shout out to photo เมื่อก่อนเป็นตัวหมอบกูมีกระสุนที่พร้อมจะวิ่งไปเอาสมองที่มันกลวงออกกูอยากจะกลับแต่เพื่อนกูชวนต่อตอนกูเมาอยู่ในคลับแฟนมึงมาควงก่อนกูแห้งจัดอยากจะหลับมึงไม่ต้องชวนออกที่พวกกูขึ้นมาอยู่ตรงนี้คงไม่ใช่ดวงหรอก เค วี จี เค วี Stick เอาเมียของมึงมาลุ่มน้ำอุ่นๆเต็มที่ปีคืนนี้ก็ไม่ต้องห่วงถ้าเธอง่วงมีที่ sleep ก็หวังเป็นธรรมดาสักวันมันจะเป็นเพลงที่ฮิต No cap เช้าต้นเช้าเกมเช้าเซเช้า everything เช้าสร้อยเช้าเจ็ดเช้า ซี เอ็ม ที เช้ากลองเช้าเบส and all night is too long กูยังมีของที่ต้องไปเก็บเว้ย
กูยังมีของที่ต้องไปเก็บเว้ย ถึงกูจะเจ็บกูยังไม่เข็ดเว้ยสักวันเงินในบัญชีของกูมันต้องมีมากกว่าเจ็ดสิ่งที่กูต้องทำนั่นแหละคือฝันที่กูต้องทำให้เสร็จ
Every day กูทำแต่เพลงอยู่ในblock When I'm slide ออกไปล่า like a Fox อยู่เป็นทีมอยู่กับพี่อยู่กับน้อง She want ride on my dick but I'm ride with the cross จากเมื่อก่อนที่พวกกู dance on the floor เธอไม่เห็นค่า but now she dance on the door ควยกูโคตรจะหวานอยากรับประทานอยากจะลองกูเอาชื่อขึ้นบน stage แต่มึงแดนอยากจะฟอร์ม
กูยังมีของที่ต้องไปเก็บเว้ย ถึงกูจะเจ็บกูยังไม่เข็ดเว้ยสักวันเงินในบัญชีของกูมันต้องมีมากกว่าเจ็ดสิ่งที่กูต้องทำนั่นแหละคือฝันที่กูต้องทำให้เสร็จ